สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast นะครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าสนใจและสำคัญมากๆ แต่กลับถูกหลายๆคนมองข้ามไปนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าในแต่ละวันเหมือนมีเรื่องราวมากมายที่ต้องจัดการ ไม่ว่าจะเป็นงาน การประชุม การทำสิ่งต่างๆที่ตั้งใจไว้ แต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าทำยังไงก็ไม่ทัน หรือรู้สึกวุ่นวายไม่เป็นระบบเท่าที่ควร สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงวันนี้คือปฏิทินครับใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ปฏิทินที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน แต่หลายคนกลับไม่เคยใช้มันอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราจัดการเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่าปฏิทินจะช่วยเปลี่ยนการทำงานและชีวิตของเราให้มีระบบระเบียบได้มากขึ้นยังไงบ้าง และเพราะอะไรมันถึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญแต่หลายคนกลับมองข้ามไปครับ ข้อที่ 1 จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งแรกที่ปฏิทินสามารถช่วยเราได้คือการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพครับ ลองนึกดูว่าหากไม่มีปฏิทินทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องจำในหัวทั้งหมด ทั้งวันเวลาของการประชุมงานที่ต้องทำหรือกิจกรรมส่วนตัวทั้งหมด ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะจำได้ทุกอย่าง การใช้ปฏิทินช่วยให้เราสามารถวางแผนล่วงหน้าได้อย่างเป็นระบบเราจะได้เห็นชัดเจนว่าวันไหนเรายุ่งมาก และวันไหนเรามีเวลาว่างที่สามารถใช้สำหรับการพักผ่อน หรือทำกิจกรรมอื่นๆได้บ้าง มันยังจะช่วยให้เราแบ่งเวลาสำหรับงานที่สำคัญออกมาได้อย่างชัดเจน และช่วยลดความรู้สึกรีบเร่งและความเครียดจากการทำงานที่เรารู้สึกว่าไม่มีวันพอครับ ข้อที่ 2 ติดตามงานและนัดหมายได้ง่าย เคยเป็นไหมครับที่ลืมการนัดหมายสำคัญๆ เช่นการประชุม การส่งงานให้หัวหน้า หรือแม้แต่วันสำคัญในชีวิตคนใกล้ตัวนั่นเป็นเพราะเราพยายามจำทุกอย่างไว้ในหัวของเราเองครับ การใส่สิ่งที่ต้องทำลงในปฏิทินไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบดิจิตอลหรือกระดาษก็ได้ ช่วยให้เราสามารถติดตามงานและนัดหมายได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะลืม มันช่วยลดความเครียดและแรงกดดันในตัวเองได้นะครับ เพราะเราไม่จำเป็นต้องพยายามจำทุกอย่าง แค่เช็คปฏิทินแล้วเราก็จะรู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง และการใช้ปฏิทินประเภทดิจิตอลยังมีฟังก์ชันแจ้งเตือนล่วงหน้าได้อีกทำให้เรามีเวลาเตรียมตัวก่อนการนัดหมาย หรือการประชุมสำคัญได้อย่างเต็มที่ครับ ข้อที่ 3 ช่วยจัดลำดับความสำคัญของงาน หนึ่งในความท้าทายของการทำงานคือการจัดลำดับความสำคัญครับ บางครั้งเรามีงานหลายอย่างที่ต้องทำ แต่ไม่รู้ว่างานไหนต้องทำก่อน งานไหนสามารถเลื่อนได้ การมองเห็นภาพรวมทั้งหมดในปฏิทิน จะช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญได้ง่ายขึ้น เราจะรู้ว่าอะไรที่ต้องเสร็จภายในวันนี้หรือสัปดาห์นี้ และอะไรที่สามารถรอได้ สิ่งนี้ไม่เพียงช่วยให้เราไม่พลาดงานสำคัญสำคัญนะครับ แต่ยังช่วยให้เราจัดการงานได้ตามเวลาโดยไม่รู้สึกกดดันจนเกินไป เมื่อเราเริ่มจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น งานที่เคยรู้สึกว่าเยอะและจัดการได้ยาก ก็จะกลายเป็นเรื่องที่สามารถจัดการได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นครับ ข้อที่ 4 สร้างนิสัยที่ดีและยั่งยืน ปฏิทินไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะในเรื่องการทำงานเท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการสร้างนิสัยที่ดีๆได้ด้วย ลองคิดตามดูนะครับ หากเราอยากออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือลองฝึกทักษะใหม่ๆ เราสามารถกำหนดเวลาเหล่านั้นลงในปฏิทินได้เลย เมื่อเรากำหนดเวลาและทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง มันจะช่วยให้เราสร้างนิสัยที่ดีและกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน การวางแผนและติดตามกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำ ช่วยให้เราไม่ต้องรู้สึกว่าต้องหาเวลาให้กับกิจกรรมเหล่านั้น แต่กลายเป็นว่าเรามีเวลาเฉพาะให้มันอยู่แล้ว ซึ่งช่วยให้เรารักษานิสัยดีๆได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นครับ ข้อที่ 5 ปรับปรุงการสื่อสารและการทำงานร่วมกับทีม สำหรับคนที่ทำงานเป็นทีม การสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การใช้ปฏิทินที่แชร์กันได้ระหว่างสมาชิกในทีม จะช่วยให้ทุกคนในทีมสามารถเห็นภาพรวมของงานได้ชัดเจนขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่กำลังทำหรือการนัดหมายในแต่ละสัปดาห์ การที่ทีมทุกคนเห็นตารางงานของกันและกัน จะช่วยให้การทำงานประสานกันได้อย่างราบรื่นมากขึ้น และยังช่วยลดความสับสนเกี่ยวกับเดดไลน์หรือการนัดหมาย ซึ่งทำให้การทำงานร่วมกันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้การที่ทุกคนในทีมใช้ปฏิทินที่แชร์ร่วมกัน ยังช่วยให้เรามองเห็นช่องว่างที่สามารถนัดหมายเพื่อประชุม หรือหารือกันได้โดยไม่รบกวนงานหลักด้วยนะครับ ข้อที่ 6 วางแผนระยะยาวและติดตามเป้าหมาย ปฏิทินยังเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการวางแผนในระยะยาวด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนโครงการใหญ่ที่ต้องใช้เวลาหลายเดือน หรือการตั้งเป้าหมายชีวิตที่สำคัญสำคัญ เราสามารถแบ่งงานใหญ่ออกเป็นส่วนเล็กๆ และกระจายงานลงในปฏิทินแต่ละเดือนหรือแต่ละสัปดาห์ได้ เพื่อให้เห็นความคืบหน้าและไม่รู้สึกท้อแท้ การวางแผนแบบนี้ช่วยให้เราทำงานได้อย่างเป็นระบบ และสามารถติดตามความสำเร็จของเราในระยะยาวได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การมองเห็นภาพรวมของเป้าหมายทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงาน และทำให้เป้าหมายดูชัดเจนและเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับ วันนี้เราได้พูดถึงปฏิทิน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และรวมถึงในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยจัดการเวลา การติดตามงานที่สำคัญ การจัดลำดับความสำคัญ หรือแม้แต่การสร้างนิสัยที่ดี การใช้ปฏิทินอย่างมีระบบ สามารถช่วยให้ชีวิตของเรามีระเบียบมากขึ้น และลดความเครียดจากการที่ต้องจัดการกับงานหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจและเริ่มใช้ปฏิทินเป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อจัดการงาน หรือการใช้สำหรับการวางแผนในระยะยาว ผมมั่นใจว่ามันจะช่วยให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะครับ หากท่านใดมีคำถามหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะครับ โดยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ